นี่ดูสิเราอุตส่าห์ซื้อบ้านมาแล้วบ้านเราเงินเราก็หมดไปอ่ะ แล้วดูบ้านที่เราได้มาสิ เป็นบ้านอะไรก็ไม่รู้จะผุพังๆแต่อย่างน้อยเราก็ใช้เงินที่เราเรายังเหลืออยู่อะซ่อมแซมไปหน่อยบ้างก็จะมีพวกห้องอาหารกับห้องนอนสองห้องนี้ เฮ้ย งั้นเอาอันนี้มาวางเลยนะนะ ลูกหมาเขาก็ให้มาฟรีอีกอะ ชีวิตหนอชีวิต มีการ์ดหมาด้วย งั้นเอาไว้ที่ นี่แล้วกัน จึ๊บ โอเค งั้นเอาพวกน้องหมาไว้ที่ไหนดีนะ นี่แล้วกัน โอเค โอ้ชุดเราไม่มีเลยอ่ะงั้นต้องไปสร้างชุดเองแล้วมั้ง ใช่ เรียบร้อยนี่คือชุดของพวกเรา ใช่ใช่ งั้นฉันจะใส่ ชุดอาบน้ำแล้วกันฉันก็จะอาบด้วย เดี๋ยว เธอพูดว่าห้องอาบน้ำใช่ไหม ใช่ ฉันจะบอกอะไรเธอให้ อะไรหรออะไรหรอ เราไม่มีห้องอาบน้ำ อ๋อจริงสอ โอ้ย เอิมทำไงเนี่ยทำไงดีใส่เสื้อก่อนเถอะ โอเคโอเค เออทำไงดีงั้นเดี๋ยวฉันไปซื้อนะเรียบร้อยฉันซื้อห้องน้ำให้เธอแล้ว จริงเหรองั้นเราไปอาบน้ำกันเถอะ โอเค ลาลาลา อืมใช่เราไม่มีงบ อ้ายไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่ฉันนี่นะนี่อย่ามาแย่งฉันนะ ไม่เธอนั่นแหละแย่งฉันโอ๊ยออกไปออกไป โอ้ยฉันมาอาบน้ำในกระโถนนี่เลยนะ ฮะสบแล้ว อุ้ย นี่แน่ โอ้ยทำไมฉันผลักเธอไม่ได้เนี่ย ได้ นี่แน่ อืม โอ้ยเธอทำอะไรเนี่ยฉันติดเลยรู้ไหม เธอน่ะอยู่นั่นไปนั่นแหละเดี๋ยวฉันมาช่วยเอาออกเองฉันจะอาบน้ำฝักบัว ฮึ โอ้ย ไม่เสร็จสักที นี่แน่ฉันช่วยเธอมาแล้ว อย่าลืมขอบคุณซะ เชื่อฉันไม่ขอบคุณเธอหรอก เฮ้อเฮ้อ งั้นก็ใส่ชุดนอนเถอะ อุ้ย ผิด นี่เดี๋ยวฉันทำข้าวให้กินเอง ได้ เอิมจานไม่มีอ่ะ เดี๋ยวฉันเด็ดใบมาให้ ว้าย นี่เธอน่ะ หยุดเดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยวใบไม้ฉันโกรธหมด อ้าว มีจานแล้วเหรอ ใช่ นี่ไง เพิ่งซื้อมาเมื่อกี้อ่ะ โอ้ย ฉันก็คิดว่าจะได้กินใบไม้ซะแล้ว เธอหยุดความคิดเลยนะ ก็ได้ก็ได้ ฉันรอนั่งเฉยๆก็ได้ ดี อืม ทำไมกินดีนะ ลืมมีด เดี๋ยวฉันทำเอง ไม่ต้อง เดี๋ยวฉันซื้อได้ โอ้ย งั้นเดี๋ยวฉันซื้ออะไรมาให้เลยนะ เราจะได้เก็บผักพวกนี้ อ๋อ ได้ นี่ไงที่ฉันบอก อุ้ยลืมซื้ออาหารเลย ซื้อเร็วๆ ฉันหิว ได้ได้ได้ นี่ไงฉันซื้อแล้วมันอาจจะเกะกะหน่อยนะ อ๋อ ไม่เป็นไร ปึ๊บ อันนี้พวกมาม่า อันนี้เอาไว้ไหนอ่ะ อืม แบบ โอเคเรียบร้อย อึบ จึบ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่พริกหยวกเธอชอบไหมล่ะ นี่ไม่อ่ะ อ้าวทำไมล่ะ เดี๋ยวฉัน ฉันจะทำอันนี้ให้กิน อ่ะไฟไม่ติด โอเคติดละ เอาถ้วยลูกออสไปกินนะ เฮ้ยชีวิตนี้มันดีจริงๆเลยอ่ะ อืม ใช่ เปิดมาได้ละน่าลำบาก แต่แบบนี้ก็ดีอยู่นะ อืม ใช่ ใช่ กินแล้วนะ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวฉันจะไปทำงานหาเงินนะ อือฮึเธอก็ดูแลบ้านกับหมาน้อยด้วยล่ะ อืม ได้ได้ได้ เอ้ยนี่ก็มืดแล้ว นอนดีกว่า สว่างแล้ว ไปทำงานแล้ว อาบน้ำ เคเค อืม อ้าว เฮ้ย ผิดว่ะ อ้าว โอ้จะผิดอะไรจะไม่สนแล้ว ไปอาบน้ำดีกว่า ตอน ตอนนี้ฉันอาบนี้นะ โอเค ไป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  ชุดทำงาน ชุดทำงาน ข้าว ฉันไม่กินนะ เธอกินเลย โอเค ดีเหรอ ดี อืม เอาไป โอเค ฉันไปทำงานก่อนนะ บ๊ายบาย โอเค บาย แอบนี่ไงลูกที่ฉันให้ โอ้ ไปแล้วนะ นี่คืองานที่ฉันต้องทำเหรอเนี่ย โอเค งานคลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อันแล้วต่อไปก็จะเป็นการทำงานในอควาเรียมแห่งนี้นะคะ บ๊ายบาย